มา Action
รอยสักเสือเผ่นนี่ จะช่วยปกป้องคุ้มครองเอง ให้อยู่รอดปลอดภัยจากคมมีดคมดาบ แต่เมื่อใดก็ตามที่พวกเองคิดชั่วทำชั่ว รอยสักเสือเผ่นนี่ก็จะไม่ปกป้องคุ้มครองเองอีกต่อไป
มาเลยไอ้สัตว์
character มีสองบทบาทครับ บทบาทแรกก็จะเป็นครูถ้วยนะครับผมก็จะเป็นคนเรียบร้อยเรียบร้อยเป็นครูเป็นอาจารย์อย่างเงี้ย รับราชการก็จะแบบนิ่งๆหน่อย โลกสวยๆนิดนึงแต่
แล้วน้ำว่านเนี่ยมันจะช่วยรักษาได้จริงๆเหรอครับ
ขุนพันสอง
ที่ไปสู้กับหุ่นใช่ไหมครับ
นั่นมันหุ่นพยนต์
ที่ถอดหัวกระไส้ลอยไปลอยมา
เฮ้ยนั่นมันแสงกระสือสอง
อีกหนึ่งตัวคือบทชีต้าก็จะเป็น เด็กช่าง character ห้าวๆ
ดูนั่นนี่โคตรเหมือนไอชีต้าเลยว่ะ
มึงไปหาตีนให้กูสักห้าหกตีนได้ไหมถ้ามึงทำได้นะกูเอามึงเข้าแก๊ง
อยากเหงือกสั่นว่าประชาชน
สวัสดีค่ะติช่านะคะได้รับบทเป็นซีซี่นะคะ
ใครจะไปรู้วะ มา ชีต้ากลับมาหรือยัง ยังลูก จะใช้ชีวิตยังไงอะ I worry about him. I worry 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 about him.
รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมาก โดยเฉพาะการได้เล่นเป็นนางเอกให้กับพี่แจ๊สนะคะ เพราะว่าเราชื่นชมเขามานานแล้ว แล้วก็ติดตามผลงานเขามานานแล้ว
เอาเลยอยากทำอะไรก็ทำอะทำเสร็จเรียกกูแล้วกัน อีแจงรู้นี่ใครอะ กูพูดไปเรื่อย
character หมีก็จะเป็นเป็นเด็กช่างฮะแล้วก็เป็นเด็กผมว่าเป็นคนกวนๆอะไรประมาณนี้ฮะเป็นแบบวัยรุ่นทั่วไปฮะ
งั้นเจอกันอัลบั้มหน้าไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยคนละเรื่อง
ไป แรมเซินเจิ้น
อะไรใครหนาหนา
พี่พี่เข้ามาได้ไงครับ
กูเดินเข้ามาดิช่างกลอ่ะพ่อทุกสถาบันเว้ย ไม่เคยเหรอ
เด็กๆช่วยครูด้วยเด็กๆ
สวัสดีครับผมโดมเพชรธำรงชัยนะครับก็จะมาแนวแบบเป็นฝรั่งเด็กพูดไม่ชัดหรือว่าพูดไม่รู้เรื่องบางทีก็ยังสลับคำอยู่
เฮ้ย แล้วมึงเป็นใคร
เป็นครูสอนเด็กประถมนะครับเด็กๆที่โรงเรียนจะเรียกผมว่าครูถ้วย
ครูทอย
ถ้วย
ถวย
ถ้วย
อ้อย
ดูปากนะครับ
พี่พศเขาติดต่อไปก็ลองดูอีกมิติหนึ่งว่าการเล่นหนังกับการไล่ผีหรือการไปไล่จับพระนอกรีตเนี่ยมันเป็นยังไงก็เลยรับดูครับรับบทเป็นอาจารย์ศักดิ์นะฮะแต่ถามว่าจะสักเขาหรือโดนเขาสักก็ต้องติดตามในภาพยนตร์ฮะ
แล้วมึงจะมาสักอะไร เสือเผ่น
จับไว้
เฮ้ยอาจจะเรียกหมดแล้ว โอ้ บารมีอาจารย์
ในเรื่องนะคะรับบทเป็นผู้ช่วยของผอ.ค่ะผู้ช่วยผอ.รัตนาค่ะ
ป้ารัตนามาทำอะไรที่นี่ครับ
ชีวิตจริงนะเราอยู่บ้านที่แท้จริงนะทำงานขายของบนบ้านเยอะใต้ถุนบ้านเลี้ยงหมูเยอะ
วันนี้มากับใครครับ
มาพี่สาวพี่ชายเยอะบนบ้านนะนะตำรวจวาสนาดาในมาโนดรัตนาวัฒนาใสรุ่ง
ไม่ครับผมแค่ว่าผมขอยืมเงินท่านผอสักห้าหมื่น
ไม่ให้หรอกนะ
แล้วถ้าผอให้ผมไม่ได้
ถูกต้อง
ทำไมผมออกจากโรงเรียนครับ
ตัวลายอย่างเงี้ยนะพากจัดการ
สวัสดีเจ้า ปรางปรางทิพย์เองเจ้า ปรางทิพย์ก็จะรับบทเป็นนารีเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวในเรื่องเสือเผ่นหนึ่งเจ้า
คุณถ้วยอยากกินอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวฉันจะไปทำให้
ไม่อยากกินครับไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวไม่อยากกินเส้นใหญ่ไม่อยากกินเส้นหมี่ อยากจะทานนารีได้ไหมครับ
ชีต้า ชีต้ามีโลกสองใบเหรอ
สองใบอะไรของมึงวะ
แล้วโลกของเราสองคนนะ
ก็จะอยู่ด้วยกันตลอดไปครับ
ซีซี่ไม่โอเคนะกับชีต้ามีโลกสองใบอะ
ไข่กูยังมีสองใบได้เลย
โอ้โหนี่ขนาดมีสองใบยังขนาดนี้นะถ้ามีแปดใบมันจะขนาดไหนอะ
แต่สองใบนี้ผมเก็บไว้ให้คุณนารีคนเดียวนะครับ
แล้วไข่ของซี่ล่ะ
กูให้ฝั่งนู้นไปแล้วไง
ฝั่งไหน
เสืออีสัตว์
ขอโทษครับ